นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูTikTok ผมนะครับ คือ มาเล่น TikTok อ่ะไม่เรียกง่ายๆเป็น คลิปเล่น TikTok กันเนอะ ให้ดูแล้วให้ดูเอ็กเขาผมด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูช่องผมนะโอเคไหม เดี๋ยวผมจะเล่น TikTok เจ้าแมวน้อย
ขณะที่คุณนบยืนพูดคุยกับคุณแม่ต่อหน้าต่อตาขนาดนี้
นี่ผมอยู่กับแมวนะทุกคน
แต่คุณแม่เองก็ไม่ได้แสดงพฤติกรรมอะไรที่แสดงออกมาเลยครับว่า
เดี๋ยวปิดเสียงหน่อยนะ
คนตรงหน้าคือลูกชายของตัว
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรนะครับ บริษัทตั้งสมเจงอ๋อ
อุ้ยกดผิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิดโอ้ไม่ทันแล้วอุ้ย
เป็นไงบ้างครับทำงาน
ลูกชายผมทำลูกสาวผมท้อง แล้วมันยังหนีหน้าลูกสาวผมอีก แล้วผมจะเอาหน้าไว้ที่ไหน คนกรุงเทพเขาทำกันอย่างนี้เหรอ ไม่แสดงความรับ
They told him, don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in their eyes and their words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a
เคย
จากชีวิตคน
ดูไปเรื่อยๆ
ไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้
มาจากไหนนะคะคุณแมวครับ
มาจากไหนลูกมาอยู่นี่ได้ไงคะ
นี่ครับยายแมงมุมมาแล้ว
ทำไมพี่ไม่
อุ้ยกดผิดอีกแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย โอเคแค่นี้บ๊ายบายทุกคน